เพิ่งมาถึงเลยเนี่ย เพิ่งมาถึงเนี่ยเหรอยังไม่เข้าบ้านเลยใช่ไหม
นี่แหละครับเพิ่งมาถึงเลยละครับ
โอ้โห เอาครับเพิ่งมาถึงครับ ชุดใหญ่
เนี่ยไปส่งยามา
ไฟกระพริบ
จะเอาสักมัดไหม
อืม สองคนเอาไปว่าได้หรอก เพราะมันหลายแห้ง มาอีกแล้วครับ
ร้อยกิโลเอา
มาแล้วครับไก่เก่งครับ
โอ้ยโทรศัพท์อ่ะโอ้โหไปเปลี่ยนหน่อยเสียงไม่ได้ยินเลย
ผมพม่าของแท้ครับ
มาของแท้ มาจากเมืองเชียง
เอาครับ
โอ้ยทำ
นำ
ดูดูเอาเองดีกว่า
อืม
เอาไปกรอกน้ำหน่อยดีกว่าผมว่ามัน
เออขังเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยว
ผมเอาไม่เจ๊
ไม่ได้
เฮ้ย รับรองมันเหมือนคนเมาเลย มันมันค้างมันค้างรีสอร์ทที่
อ๋อ โอเค แจ้มท้ายตลอดเลย
ที่สุโขทัยกับผมคืนหนึ่ง
เฮ้ยว่าได้เลย
หมู่บ้านก็ท้ายแล้วสามีสุวรรณ
แม่นหมู่บ้านสอมีมื้อนี้ มาจากปามาของแท้ครับเหนือสุด
เชียงราย
ไม่ไม่ไม่อันนี้มาจากลำปาง
โอ้ลำปาง
ลำปางรถม้ารถม้า
ลำปางลำปาง ลำปาง
อ๋อนี่ลูกแหลมอ่ะ
นี่ลูกหลาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นุ่มนี่นุ่ม
อืม
นี่ลูกหนุ่มลูกหนุ่ม
โอ้ยยังไม่ไปต่อเลย
นุ่ม
วัดสแตเปรี้ยวเลยเนี่ย
นี่นุ่มครับ
อืมลูกหนุ่มโอ้โหรูปหล่อ
เสร็จแล้วเอาออก เสร็จแล้วเอาออก นี่กันนุ่ม ตัวนี้ตัวนี้ลูกไอ้รอนนี่
นี่เจ้าลอนนี่ภาคเหนือแต่ก่อนอ่ะดังชิบหายอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ
นี่ละก่อยเช้าตัวนี้ละ <laughs> ถึกตา ถึกตาต้องใจแล้วเห็นแล้ว เท่าไหร่เฮีย
พันกว่าบาท
เนี่ยตัว
ใครเรียกก่อนนะพันห้าเรียกทีหลังนะแปดร้อย
เท่าไหร่พันห้านะ
มัน มันทั้งหมดอ่ะมันมันรวมหมดเลย
โอ้ตัวนี้เล็กอยู่นี่
เฉลี่ยตัวละพันเจ็ดเลย
โอ้พันเดียว
เฉลี่ยเลยใช่ไหม
ไหน
ไอ้นี่ไม่ยังไม่ยอมกินน้ำเลย
เจ๊
แก้
เจ้มหาปลัย
แก้ลำปาง เดี๋ยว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 มาดูไก่
ตัวนี้ง่าย
นี่แหละ
ตัวนี้เราไม่ห่วง แกเปิดปีกดูก่อนตัวนี้ ผมว่า แจ๋วเลยอ่ะ
โอ้หิวน้ำจนคอกระเพาะโอ้ผอมเกิน
ผม นี่ขนาดผมเอาน้ำอยู่ข้างในนะ
อ๋อแซมนี่หว่า
แซม
แซมสามเส้น
ผมเลยเอามาเลยเอามาเลยดีกว่า
หิวน้ำหลาย